ละอายผู้ฟังลำเอ่ย ละคันว่าน้องมาอาย สิผิดพาย บ้างหรือบ่ พี่ชายเอ๋ย และยังเป็นโสดอยู่บ่น้อง หรือมี เมียเฟียอยู่บ้านแล้วบ่ อาย แม่ลาไม่มา แล้วบ่ อาย แม่ลาไม่มา นานวล โอ้ ยโอ้ยน้อโอ้ ยนา นั่นละนานั่นละนา บอสปัทมนันท์สวัสดีค่ะ โสดชั่วคราวหรือเป็นบ่าวเมียเพลอไม่แล้วเด้อจังเป็นเฮ โสภามาเป็นแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะมองสายตามาสั่นคอ โสดชั่วคราวหรือเป็นบ่าวแฟนเพลอมักแล้วเด้อโอ้ยอย่าเท ลายเว้าแฟนแฟนอยากจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่น้องสิเอาแบบนี้น้องสิเอาแบบนี้แต่มือสีบ่จองก็มองของให้เป็นโสดก็มองของให้เป็นโสดสาธุที่โปรดใส่ทานให้แม่จะหนักก็ตามพึ่งตามแขจะหนักก็ตามพึ่งตามแขให้เป็นจริงได้ไหมอายจะเป็นแฟนใจรู้ไหมว่ามันต้องตึงตึงรู้ไหมว่ามันต้องตึงตึง นับสองนับหนึ่งคนไม่เดินหัวใจยันเดียลองเฟ้เขาใส่ยันเดียลองเฟ้เขาใส่เป็นไม้หัวใจจะผิดไปหรือบ่ไม้น้ำจอกกระตำต่อลบทวนไม้น้ำจอกกระตำต่อลบทวนอายเข้ามาใส่ส่วนที่เดินใจน้องเป็นผัวเพื่อแล้วบ่น้อยอยากเดินไปทางสาวโมลาคือน้องนี่ก็ยังเคยแอบเสียวใจก็ยังแดดฟองกันเถือ เป็นสู้เพื่อมันบอกตะวันหัวใจมีผู้ใดบ้างไอ้ไทยอยู่บ่ มีไทยบ่แล้วว่าสิทุ่มเทใจถ้ายังโสดก็โปรดสิดีต่อใจ หรือแฟนใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย ลีลาย เด้อ พอเจอแล้วมันต้องใจเตือนพอเจอแล้วมันต้องใจเตือนอยากเตือนแฟนไอ้ก็ใส่เดือนไอ้ก็ใส่พิษไผละพิษไผอยู่บ่ถ้าไอ้มันผิดไผอยู่บ่น้องไอ้เป็นไม่มั่งนานวันให้เป็นแฟนใครหรือเปล่านานวันให้เป็นแฟนใครหรือเปล่าอยู่เพียงเอาเราเมาคอยอยู่บ้าน รอคำยืนยันอยู่เด้ออาย อยู่เด้อ ขอบคุณค่ะ โปรดมองตาที่ตาให้นอนกอดอายสุขใจหลายที่นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอ้ไม้ยิ้มให้ระเรินพออยากเตือนคือจังมีความสุขหลายคือพ่อหน้าไอ้จ้ายามน้องนี่นอน กอดแต่มอนกอดแขนกอดแขนต่ออายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายเมียกอดหมอนอยากกอดอายเมียกอดนอน บางใดน้อไอสิขอแล้วไอสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้ใจเขา ขันมากอายมือได้แม่สิแนววันวอนเสียงสั่นลอนหูรู้ว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายหลายยามให้ทาดนขอซื้อฝนจะข่าวก็ได้น้องขันมากอายสุขใจที่น้องนี้รอทุกคืนน้องน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน เอาขอเสียงคนมักมวนนะคะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ปรบมือค่ะ มาบ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งหาแรงแรงน้ำตาแข็งได้แต่หำออนพันมาอายมือได้แม่สิแรงวังวอนเสียงสั่นลอนโอ้ยโอว่าโอเคเนาะอายไออายไปหลายอยากให้ตาดน ขอสิลฝนจะข้าวก็หนาวได้นอพันมาอายสุขใจที่น้องนี่รอ ทุกคืนนอน้องนี่นอนนอนกอดหมอนน้องนี่นอนนอนกอดหมอนน้องนี่นอนนอนกอดหมอน ขอบคุณค่ะ เสียแรงที่น้องนี่รอสิ้นบันคอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องออนนอนข้างบังเชย ที่เงียบหายไปเลยหายไปเลยให้หน้าหายตา ที่คงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบแนบแรงแล้วจึงไม่มาน้องนางเอามือข้างข้างหัวใจคอยด่าโศกเศร้าโศกา คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนา มันแจ๊บผู้ราบ่ฮักเขาพา แล้วเลี้ยวเบื้องหน้าของตัวในแหวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังพอแต่ คอยเศร้าแรงเป็นยังพอมาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีก็ มา มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ถ้าบ่เอาสั่งมาขอมาใหม่แสงตั้งเขาว่าได้ยินละว่าพอแล้วไม่ถือผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแหงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง เดี๋ยวเบิ่งน้ำของตัวให้แว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังพอแต่ คอยเศร้าแลเป็นยังพอมาคนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจ ให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มลดอายกันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิส่งใจเก่าถ้าบ่เอาสร้างมาขอมามันแต่แห้งตั้งทางมาได้ดินและฟ้าพอแล้วไอ้เขยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังให้เสียแห่งรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงประมือ ขอบคุณรางวัลนำใจน้องค่ะ
ครับผมครับทุกกำลังแรงใจด้านหน้าเวทีเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซี แฟนครับมีให้กับปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมกับน้องบาสปัทมนันท์กับนมัสการหลวงพี่ครับในความเมตตาด้วย
ค่ะก่อนอื่นค่ะน้องบาทปัทมนันท์นะคะต้องกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ท่านเจ้าอาวาสนะคะสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงประถมบันเทิงศิลป์ทางเดชอุดมทางอุบลราชธานีสุกูสุคนค่ะกราบขอบพระคุณไปยังท่านพระอาจารย์นะคะที่เปิดโอกาสให้น้องบาทได้มามอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องในค่ำคืนนี้มื้อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจหลายหลายค่ะพ่อค่ะได้บุญพร้อมได้มวลพร้อมค่ะพี่น้องบัตรละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะจากพี่จากน้องนำนะคะพี่น้องคะมีเพลงสาเพลงเร็วป้าปนกันไปเนาะพ่อเนาะ
ครับลูก ไปต่อ
เพื่อความมวล
ช่างบาทปัทมานันท์ห้อยกอดผู้ยอดรวย
ลมหานพัดตอมและตามคลองผู้ลานผู้รีดังมาวี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนโกหน้ากำดนช่วยให้อายโอย หัวใจไหล คืนมา เอาลูกป้อนลูกยาวค่ะ มอบพิเศษผู้สาวทางอุบลราชธานีสุโขสุขคนเด้อ ชึบฮึบฮึบฮึบ เสียงก็เว้าเอาหัวใจหอมหอนปวดร้าวได้สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกา นัดไว้แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวีหกนกกา อำเภอหาคน วาจา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกสาวด้วยค่ะ มองดูฟ้าภูเขาได้ใหญ่ลงมาดังให้หวนพอไปนึงตั้งถึงหนึ่งไม่ต้องพระมาไอ้บอกให้ละคนใจขึ้นพ่อลงยืนคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาไอ้สองใจก็บ่เห็น เหงื่อแต่สีไหล ตาย ทั้งน้ำตาไหลอาบพื้นลงคิดหอดเด้ไปกอดให้บรรจงอ้อมแขนนวลอนงพื้นดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อหยอดตู้ให้ฉันช่วยความรักเรายืนยาวห่วงใจเด้ความหักมาลมหายโยนผู้บ่าวพิมพ์ราชใจดำ อายบ่จำได้บ่สัญญานัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามิดสี สายลมนี้น้องนี้ยังเฝ้า คอย โอ้ พ่ออยากปล่อยอื่นผู้เงินหาว่าจะบ่เด็ดปานแฟนเป็นผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลบุกหัวใจไหลทางนอกลมตีต้องดังมาไวๆแล้วก็มาไวๆได้บ่นะแพงแพงอีให้ห้องลงต้องใจ ผู้ใดน้องร้องเสียงสูงลากตำหงตามป่าตา ข้าวผู้เขาลองหอมแก้มปลายขึ้นมาในหอมมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอน อายเคยดอก สายลมตนหูดังตาสายลมตนหูดังตาหากผู้คำว่าได้เท่านั้นเสียงละตาน้ำลมเย็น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 ได้ยินเอินในบ่รอน้องมารอพี่ชายเกิดต่อฮักสองเฮาใหญ่เพเพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเออ สีเมืองเด้อ เศร้าล่ำกระโดดแล้วแม่เนาะ
เอาล้ำล้ำ หากว่าพี่หนาเสียดว่องกันจะพอล่ำจังหน่อยบ่
นาทีกลายเป็นมือบ่หวนคืนของเก่า สังขารคนลวงเข้าห้องทนเข้าบ้องปลาย องค์ชินสีเพิ่นก็ไว้โลกว่าเที่ยงเอ็นเอียง วันขึ้นหมุนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย คือกับฟ้าลีนาม กระแสทานไหลผ่าน นาทีท่านห่วมหอยกะเทินตื่นต่างหลัง ฝนและฟ้าบ่ตกแรงตามกาลบอกคือโบราณหลังตั้งแต่เขาปางกี ประชาชีชาวบ้าน ใจบ่บานโห ดหัว ผู้ใหญ่เธอผู้น้อยหวังสิยื้อแย่งเมือง เหตุการณ์รอบรอบเบื้องในและนอกเมืองสยาม เงาส่งทำเห็นชัดนับวันสิเห็นแจ้ง
เราสืบสาน วงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ ด้วยวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม วัฒนธรรมอันล้ำค่าชาวอีสาน สืบตำนานสมัยก่อนตอนเคยเห็น มีปู่ย่าพ่อแม่ท่านได้เป็น เสมือนเช่นครูสอนสั่งครั้งเก่ามา ศิลปะการแสดงเราสืบสานด้วยผลงานที่สร้างสรรค์ร่วมสมัย วัฒนธรรมครั้งก่อนมียาวไกลเก่าและใหม่ขอฝากไว้ในใจแฟน หมายเลขหนึ่งเราขออยู่ในใจท่านเพื่อสืบสานการแสดงแฝงในสิ่ง หกสิบเจ็ดปีกับชื่อนี้แฟนได้ยินวงประถมบันเทิงศิลป์เราขออยู่ในอ้อมใจแฟน พี่น้องเด็กโอดงโอบท วัฒนธรรมอีสานนี่มีแนวดีน้อยหลายอย่างเสียงโหวที่ดังเอ่ยอ่างได้ยินแล้วก็มวนหู เสียงหินแค้นก็ได้โหดนตรีอยู่เมืองอีสานโป่งล่างเฮากะคือกันหากมวนตีเอาเนื้อหา มีหลายลายย่ำเด่นสนุกดีเด็ดผ้าสื่อ บ่าวสาวเฮากอดกันยืนมือมาผ้าให้แมนซืนใจ อีสานไทยสมัยนี้ดนตรีมีตามหีดเก่าสาละวันลำวงมอบความสุขให้หมู่เจ้าอย่ามีเสาให้มวนยินเด้อพี่น้องเออ เราจะสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของพี่น้องชาวอีสานให้คงอยู่ตลอดไป
โอ้ แล้วพันโอ โอ้ ขอเชื่อคำสอนแม่ท่านพ่อละพาเอาใส่กันสาเพราะว่านั่นลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแล้วละถอยหน้าถอยหลังมาบ่ละวังเสียวกีบดอก เออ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 ละนะ ถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัน สารวันลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน
มอบความสุขให้กับแฟนๆการตอบกับคอนเสิร์ตช่วงที่